คืออยากส้มบักม่วงพี่น้อง อุ้ย แซ่บๆ นำกัน
อันนี้แจ่วปลาแดกบอง
อันนี้คนละแจ่ว เพิ่นกินเผ็ดกับฝนบ่ได้ น้องดาว อื้อหือ
กรอบ
สุดยอด มันกรอบเนาะ อื้อหือ สดๆ จากต้นนะพี่น้อง ให้มันใกล้ๆ สวยคนน้ำลายแตกมันกันนะ เนาะ แซ่บเหมือนกันเลยพี่น้องนะ อื้อหือ กรอบเลยว่ะ ไม่ฝาด ไม่ว่ามันสิฝาดพี่น้อง ไม่ฝาดเลย
ส้มกำลังดี ไม่ส้มคักนะ
กรอบครับ ลองปะ มันดาวเนี่ย ก็ปี
ปลาแดกบอง
ปลาแดกบองแฮม น้ำตาล ของคนเผ็ดๆ เลยพี่น้อง บ่เผ็ดบ่แซ่บ เผ็ดๆ เหนียวๆ มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ เหมือนกัน อื้อหือ กรอบ มันเบาเลยพี่น้อง แซ่บไปเลย น้ำดาวเนาะ ยามมื้อแลง หลังเลิกงานพี่น้อง
ดอกไม้สวยนะ ดอกไม้สวย
น้ำดาวกรอบ อุ้ย น้ำลายแตกแล้ว แซ่บ สวัสดีค่ะ ไหนอ่ะเบบี มาพี่น้อง มา มาพี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องสาวอีสานสิพามาเลาะสวนพี่น้อง สิมาหาเก็บบักม่วงน้อยพี่น้อง บักม่วงน้อย ไปหาเก็บบักม่วงน้อยกินพี่น้อง เดี๋ยวกลับหน้ากล้องเจ้าบาทพี่น้อง โอ้ย ยุ่งถ้วยแก้วพี่น้อง เดี๋ยวถ้วยแก้วสิขวมเด้อ ฝนสิกลับ น้องดาวกับมะนาวไปก่อนแล้วพี่น้อง สิไปหากินบักม่วงน้อยพี่น้อง คืออยากส้มมื้อนี้ มาสวน มาสวน มาเลาะเบิ่งบักม่วง โอ้ย ไกลหลาย เป็ดไก่ เป็ดไก่ พี่น้องหามาก่อนบักม่วง ต้นใดเนาะ บัดนี้เป็นจะได้กินเนาะ ดาวถือพริกเกลือก่อนสิ ใครจะปีน
ปีนไอ้หลังบ้าน
เดี๋ยวแป๊บนึง อันดับแรก เอาลูกนี่ก่อนบ่พี่น้อง มันจังอยู่นอกๆ ตาสีดาบ่เนาะ เดี๋ยวนะ
ตะวันบอกว่าไม่เอา ไม่เอาต้นใหญ่
บอกไม่ได้หรอก ขอก่อนแล้วกัน มันอยู่ใกล้พี่น้อง ได้แล้วหน่วยหนึ่ง ได้แล้วหน่วยหนึ่ง ดาวไปเอามะม่วงมาเร็วๆ มาเลาะสวนเลาะสวนบรรยากาศดีดีพี่น้องยามแลง มีเป็ดมีห่านมีไก่ นี่ต้นบักม่วงนี่พอได้กินอยู่พี่น้องบักม่วงน้อยน้อย ข้างล่างก็จะเป็นป้าปือพี่น้อง สิไปเอาบักม่วงทั้งผุ่นอีกได้ป่ะนี่ น้องดาวก็กำลังถือมาเพิ่นไปลากเก็บมาแล้วหน่อยนึงนี่พี่น้อง
ลักกินพร้อม
<laughs> เดี๋ยวฝนสิไปเบิ่งอีกจังหน่อยเฟีย จับให้หน่อยเดี๋ยวแม่จะไป เอาเก็บไว้ก่อนอันนึงแม่จะไปเก็บมะม่วงอันนี้มา มาเร็ว
ไปค่ะ
โอเคจับกล้องให้พี่น้องมาตักมา มาเอาบักม่วงพี่น้อง เอาอีกจังหน่อยกันเขาจะไม่ขาย
มาแล้วมาแล้ว
ตรงไหนอะลูกเดี๋ยวหาไม้ก่อนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ได้ไหมอะ เนี่ย นี่ไงเดี๋ยวพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวอยู่ไงอยู่ สองหน่วยพี่น้องสองหน่วย
เฮ้ยเล็กกว่าที่เราเอานี่ว่ะ
ฮะ
เล็กกว่า
เธอเอาอยู่ตรงไหนอะตรงนี้ไง ฮะ
เอาอยู่นี่ไงตรงสูงตรงนั้น
เธอเอายังไงนะ
นี่ไงไม้ฉันหมดแล้วเนี่ย ดูบอกก่อน
เดี๋ยวนะเฟีย เนี่ยอันนี้ก็พอได้อยู่นะเนี่ยพี่น้อง น้อยๆนี่กินมันแล้วล่ะ พอได้กินอยู่ได้นี่ กระดาษก็เดี๋ยวใกล้ตาย โอ้ยพี่น้องทำไม่ได้ นี่เหรอ
เฮ้ยมันเล็กหรือเปล่าอ่ะ
เล็กๆนี่แหละมันกำลังอร่อย
เฮ้ยเจนี่นี่นี่เจนี่นี่
ว่าหาใหญ่กว่านี้ไม่มีแล้ว
นี่นี่นี่
เนี่ยเหรอ
เห็นไหม
ไม่เอาไม่ได้เธอ
โอ้นี่ก็ปวดขาเร็วจังเลยเนาะมะนาวน้อยเนี่ย เดี๋ยวแม่พาไปนั่งเดี๋ยวเอามะม่วงก่อน เห็นไหมลูกข้างบนนั่นน่ะ
นี่เลยนะ
เออนั่นก็ได้
ดาวดาวดาวนี่นี่
เอ้ยหลบหน่อย เฮ้ยนั่งไม่ได้นะนั่งเหมือนกับเหมือนพี่เฟยนั่งได้นะ โอ้ย เออ
มา พี่น้อง
อุ้ยต่อยตะหน่วยหน่อย
คนหน่อยจะไหนพี่น้องมันมีใหญ่สำนีละพี่น้องนี่ ใช่ละ ไปพี่น้องไปกินมาเนี่ย ไปจำแก้วแซ่บๆน้ำกันเด้อ มาพี่น้องได้มาแล้วได้มาแล้วนี่พี่น้อง กำลังพอดีกิน กับเกลือแก้วพี่น้อง แก้วหวานฝนเฮ็ดมา คนๆเลยโอ้ยเมื่อยพี่น้อง ไปต่อยบักม่วงเมื่อกี้เมื่อย ข้างหลังกับวิวดีๆเด้พี่น้องไม่เป็นสาอัน สาป่าแต่เจ๊กสิมีป่าจักตัวบ่บ่ป่า บ่ป่าอะไรก็มีอันต้นผักปอดบ่เท่า
พักอะไร
ผักปอดผักตบชาวบ้านล่ะมันว่าผักปอดผักตบมันเดียวกันวะ
พักตบ
หลายครั้งพี่น้องมันแท้ มื้อนี้เอาแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งง่ายๆเลยเด้พี่น้อง คืออยากส้มบักม่วงกันแล้วพี่น้อง พี่น้องอุ้ย แซ่บๆน้ำกัน
อันนี้เจียวปลาแดกบอง
อันนี้ก็เราเจียวมันกินเผ็ดกับฝนบ่ได้น้องดาว อือหือ
ดังกรอบ
อือ คุณชอบ กรอบเนาะ อือหือ สดๆจากต้นนะพี่น้องทำมันใกล้ๆ ตัวไอ้คนน้ำลายแตกมันกันนะ เนาะแซ่บๆกันเลยพี่น้องเนาะ อือหือ กรอบเลยว่ะไม่ฝาด น้อยๆว่ามันสิฝาดพี่น้องไม่ฝาดเลย
สมกำลังดี ไม่สมคักนะ
กรอบครับ ลองปะ มันจะเอาอย่าง ก็ปี
ปลาแดกบอง
ผมไปลองแค่
น้ำตาล
น้ำตาล ของคนเผ็ดๆด้วยพี่น้องบ่เผ็ดบ่แซ่บ เผ็ดๆเหนียวๆ มาเด้อพี่น้องแซ่บๆเหมือนกัน อือหือ อืมกรอบ
ดักปลา จากเรือไปเลยเหรอ
มันเบาเลยพี่น้องแซ่บไปเลยน้ำดาวเนาะ ยังมือเลี้ยงหลังเลิกงานพี่น้อง
ดอกไม้สวยนะ ดอกไม้สวยไหม
น้องดาวกรอบ อุ้ยน้ำลายแตกแล้ว แซ่บ อือหือ สุดยอด แกงยังไม่ขึ้นง่ายหน่อย น้องแซ่บ กินจะค้ำพี่น้อง ค้ำยังไงน้ำกันอุ้ยกุหลาบเจียวหวาย
เหนียวเลยเนาะ
โอ้อ่างหนาคนอีกก็นะ
มันนิ่มสูงมาก
อืม
ผีเสื้อ
ไม่เสียบพี่น้อง เนาะ มีน้ำปลาร้าหนงๆมาน้ำ
อยากกินหอย อยากกินไข่น้ำ
อะไรล่ะ
อยากกินไข่น้ำ
สุดยอดก็บรรยากาศยามแลงบรรยากาศดีครับพี่น้อง
เป็นอยากกินไข่น้ำ
โอ้โหมันใกล้มากเลยนะเหรอ
บรรยากาศยามแลง5 โมงกว่า
อยากกินอันนี้จะไป
มันสวัสดีค่ะน้องมะนาวอ่ะ มันสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะหรือยัง
นี่มาทางนี้เร็ว
มานี่ไงนี่ไง
มานี่กล้องอยู่เนี่ย
กล้องอยู่นี่ลุกขึ้นก่อน
ลุกขึ้นก่อนเร็วมาทางนี้
ลุกขึ้นก่อนดิ
มาเตี้ย
นี่มะนาวอยู่ตรงนี้พี่น้อง
นี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
เห็นไหมกล้องเห็นไหม
สวัสดีค่ะดิ สวัสดีค่ะน้องมะนาว แล้วพี่น้อง
อร่อยมากเลย
บรรยากาศบ้านๆก็ลูกก็หลานยังมือเลี้ยงอู้สิบแสบ มาพี่น้องมากินน้ำปูนเด้อพี่กัดปลาทุ่มเด้อมาไปมากินมะม่วงหน่อยนี่พี่น้อง
อยากไปอ่ะ มาดูดอกไม้กัน ไป ไปดูดอกไม้
กินแข่งกัน แล้วพี่น้องมาแบบสันๆเร็วๆอยู่บ่โดน พามากินบักม่วง อ้างหนาที่นี่แหละ <laughs> สมแซ่บอู้กรอบพี่น้อง อะไรพี่น้องไปจะมีละคลิปนี่ คลิปหนาพอกันไหมเด้อจิพามากินแนวแซ่บๆยั่วๆคนนี้คือเก่าแหละพี่น้อง ที่นี่ฝนกับน้องดาวขอตัวลาพี่น้องไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ